สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Shiba Inu ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็มีอยู่ด้วยกันประมาณสามเรื่องนะคะเพื่อนข่าวแรกค่ะเป็นข่าวเกี่ยวกับปลาวาฬค่ะช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะปลาวาฬก็เข้าไปเก็บสะสมชิบะถึง หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านล้านชิบะค่ะเก็บช่วงที่ดาวลงนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีการอัปเดตนะเกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับเอกสารที่กำลังจะเตรียมเผยแพร่นะคะเกี่ยวกับนะชิบะเรียมนั่นเองเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวเอกสารนี้จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับบล็อกเชนนะคะและก็รหัสทางโค้ดต่างๆรวมถึงโปรเจกต์ของ Shiba Inu ด้วยนะคะเพื่อนนอกจากนี้ค่ะข่าวต่อไปค่ะข่าวที่สามนะคะเป็นข่าวนะการวิเคราะห์นะคะราคาของผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะในเชิงเทคนิคค่ะวิเคราะห์ในเรื่องของการฟื้นตัวของราคาชิบะใกล้เข้ามาแล้วหรือยังในเชิงเทคนิคเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาแล้วหรือยังเดี๋ยวเราไปดูค่ะและปิดท้ายนะคะข่าวที่สี่จะเป็นข่าวการวิเคราะห์ราคาเช่นเดียวกันค่ะแต่เป็นการวิเคราะห์เส้นทางนะคะของราคาว่าชิบะค่ะหากมีการเปิดตัวชิบะเรียมอย่างครบนะคะครบรูปแบบนะหรือนะเปิดแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดันราคาไปแตะที่หนึ่งเซนได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปดูข่าวทั้งหมดนี้กันค่ะวันนี้นะคะต้องบอกก่อนข่าวเรื่องราคาเป็นเพียงการวิเคราะห์และทำนายเท่านั้นนะคะเพื่อนมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้หากเราเชื่อเราวางแผนไว้ค่ะนะดิฉันดิฉันก็เป็นสายกาวอยู่แล้วนะคะฉะนั้นการพูดถึงราคาบางทีดิฉันก็อาจจะกาวหนักกว่านั้นนะคะฉะนั้นค่ะคลิปทุกคลิปต้องบอกไว้ก่อนค่ะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนค่ะ สิ่งสำคัญก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจลงทุนอย่าลืมบริหารสามข้อนี้เสมอค่ะบริหารแรกคือความรู้เราค่ะนะไม่ว่าจะเป็นความรู้เชิงเทคนิคการเก็บของความรู้เรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่ดิฉันทำคลิปแบ่งปันอยู่นี้นะคะและก็บริหารเงินกระจายความเสี่ยงของเราไว้ค่ะสุดท้ายติดนะติดตามข่าวค่ะข่าวเนี่ยมีไว้เพื่อให้เราวางแผนนะคะเพื่อนอย่างเช่นข่าวหลายๆช่วงที่ผ่านมาอย่างวันนี้ค่ะข่าวร้ายก็มีหลายเรื่องมากค่ะก็ทำให้ตลาดตกใจดาวลงอย่างเช่นข่าวร้ายเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการประกาศออกมานะคะ ก็ทำให้นะคะราคาดาวลงถูกทุบลงมาและนอกจากนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับประธาน ประธาน ที่ดูแลตลาดหลักทรัพย์ในอเมริกานั่นเองกำลังจะเล่นตลาดคริปโตค่ะนะก็ทำให้นะตลาดเนี่ยปั่นป่วนนะตกใจกลัวเพราะอะไรตอนนี้ค่ะเขากำลังจะฟ้องนะคะกระดานเทรดต่างๆนั่นเองที่ไม่ได้ไปจดทะเบียนตามกฎหมายที่เขามองว่าเหรียญต่างๆค่ะเป็นเหรียญนะไม่ปลอดภัยมองว่าเหรียญต่างๆค่ะนะ พูดง่ายคือเหรียญคริปโตอื่นๆยกเว้นบิตคอยน์เหรียญเดียวเป็นเหรียญที่นะคะจะต้องไปจดทะเบียนหมดเข้าข่ายเป็นเหรียญ ที่เป็นเหรียญหลักทรัพย์นั่นเองนะคะฉะนั้นค่ะตรงนี้ต้องจับตาดูค่ะเพราะกระดานเทรดบอกว่าฉันไม่ผิดจะไปสู้นั่นเองนะฉะนั้นก็ดูค่ะเพราะว่าข่าวนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดค่ะมันเกิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่านะเหรียญคริปโตเหรียญอื่นๆเป็นเหรียญไม่มีความปลอดภัยเป็นเหรียญ ไม่ safety นั่นเองฉะนั้นต้องมายื่นจดทะเบียนให้หมดกระบวนการรัฐค่ะไม่ต่างอะไรกับประเทศไทยเราค่ะเวลาจะไปยื่นจดทะเบียนมันก็ช้านั่นเองนะดิฉันก็ไม่แน่ใจมันมีอย่างอื่นด้วยหรือไม่จากความช้าต้องไปฉีดน้ำมันอะไรให้มันมันให้มันวิ่งเร็วหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจค่ะในประเทศอเมริกานะคะนะฉะนั้นสิ่งหนึ่งค่ะนะตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะการที่นะมา มีข่าวในช่วงนี้ค่ะมันอาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาของตลาดหรือไม่นะตรงนี้ก็ถ้าใครเจอข่าวลักษณะแบบนี้อย่าไปตกใจค่ะดิฉันเชื่อว่าเพื่อนๆนะนักลงทุนชิบะไม่สนใจอยู่แล้วนะเพราะเราอยู่เหนือนะอารมณ์เราอยู่เหนืออารมณ์ตลาดค่ะหมายความว่ายังไงเราคุมอารมณ์เราได้นั่นเองไม่ให้ตลาดมาควบคุมอารมณ์ของเราด้วยข่าวสารนะคะเราไปดูสถานการณ์ตลาดค่ะเพื่อนนะตอนนี้ก็แดงอย่างที่ดิฉันบอกนะคะแดงตั้งแต่ช่วงกลางวันของอเมริกาแล้วนะคะเพื่อนเพราะข่าวอะไรก็ไม่รู้ออกมาเยอะแยะค่ะนะนะวันนี้ดิฉันก็ดูข่าวหุ้นค่ะก็มีการไปสัมภาษณ์เยอะแยะมากมายนะที่เกี่ยวกับ นะเดี๋ยวเฟกบ้างเดี๋ยวก็นะประธานกลตบ้างที่กำลังจะเล่นตลาดคริปโตอยู่ค่ะเพื่อนนะนะก็มาดูค่ะครั้งนี้อาจจะเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ของตลาดหรือไม่นะคะถ้านะคริปโตอยู่รอดได้ดิฉันเชื่อว่านะเฟียงนะก็จะอยู่รอดได้หรือไม่นะคะเพราะตอนนี้เฟียงเนี่ยธนาคารก็เริ่มจะแย่นะคะเพื่อนก็จับตาดูมันอาจจะเป็นการปฏิวัติการเงินครั้งใหญ่ก็ได้นะคะเพื่อน มันจะเป็นอย่างนี้เสมอค่ะหากนะมันจะมีสิ่งหนึ่งเข้ามาแทนสิ่งหนึ่งก็มักจะมีสงครามเขาเรียกว่าสงครามการเงินกันค่ะนะเรามาดูอารมณ์นักลงทุนค่ะตอนนี้ บิตคอยน์ ก็ยังอยู่ระดับนะอารมณ์ดูจาก บิตคอยน์ เป็นหลักนะคะหกสิบเอ็ดแปลว่าอย่างไรแปลว่านักลงทุนไม่สนใจข่าวนี้ค่ะนะเพราะมันไม่ใช่เพิ่งมาค่ะมันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว สองสาม ปีมาแล้วนะคะข่าวนี้ออกมานะปีที่แล้วดิฉันนะติดตามข่าวอยู่ค่ะแต่ยังไม่ปีที่แล้วก็ลงเข้ามาเล่นตลาดคริปโตแล้วนะคะก็เห็นข่าวนี้ออกบ่อยมากนะคะและมันก็เงียบหายไปเราก็ดูต่อไปค่ะ ต่อมาค่ะนะเรามาดูข่าวนะคะทีมนะทีม Shiba Inu ได้มีการพูดถึง เอกสารที่กำลังจะออกนะคะในเรื่องของชิบะเลียมนั่นเองตอนนี้ค่ะก็มีการแจ้งนะคะนี่คือส่วนหนึ่งแต่ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนเขายังไม่ได้ อ่ายังไม่ได้เผยแพร่เอกสารนะคะเขาเผยแพร่เฉพาะในกลุ่มนะชิบะ แมตาเวิร์สในใน Telegram เท่านั้นนะคะเพื่อนตอนนี้ยังไม่ได้เปิดมาเป็นแบบสาธารณะเท่าที่ดิฉันติดตามไปในกลุ่มนะหัวหน้านักพัฒนาเขาก็บอกว่าให้ ชุมชนชิบะค่ะเข้าไปร่วมในกลุ่มของเขานั่นเองและสามารถดูเอกสารได้นะคะในกลุ่มเขาจะเผยแพร่ที่เขายังไม่เผยแพร่ต่อสาธารณะเพราะมันยังไม่เสร็จค่ะมันยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขก่อนนะคะเพื่อนนี่คือเนื้อหาเบื้องต้นที่เขาแบ่งปันนะเกี่ยวกับนะเอกสารในเบื้องต้นเท่านั้นนะคะเพื่อนยัง ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะยังมีการแก้ไขสิ่งหนึ่งค่ะที่นะมีการเผยแพร่จะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์ม DApp ค่ะแพลตฟอร์มอ่าแพลตฟอร์ม Swam ก็จะเปลี่ยนเป็นนะคะชิบะ Swam จะเปลี่ยนเป็น DEX นั่นเองแล้วก็จะมี Metaverse จะมีพูดง่ายค่ะเอกสารนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงนะอ่า Dev ค่ะพูดถึง การให้ความสำคัญต่อประชาชนของ Shiba Inu ค่ะและก็ธุรกิจโครงการต่างๆค่ะที่จะเข้ามาเป็น partner หรือเข้ามาเปิดผ่านบล็อกเชนของชิบะนั่นเองในเนื้อหานะคะมันจะพูดถึงสิ่งเหล่านี้ค่ะก็รวมกันแล้วมันก็คือนะชุมชนขนาดใหญ่นะนั่นคือก้าวต่อไปของชิบะจะเข้าสู่ การกระจายอำนาจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีโหนดตรวจสอบนะคะก็เหมือนกับนะคะผู้ตรวจสอบเข้ามาทำหน้าที่แทนนักลงทุนหรือนะคะชุมชนต่างๆด้วยนอกจากเราจะมีชุมชนแล้วเราก็จะมีโหนดต่างๆนั่นเองและก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆตามมาอีกมากมายค่ะนี่คือเนื้อหาย่อๆนะคะเพื่อนนะที่เขานำมาแบ่งปันว่าบล็อกเชนนี้เกิดขึ้นมาจะมีอะไรบ้างเท่านั้นเองนะคะก็นะอย่างที่เขาเขียนไว้นะรองรับ DApp รองรับแพลตฟอร์มที่ชิบะสร้างเองและก็แพลตฟอร์ม DApp ที่นะผู้ค้าหรือพันธมิตรเข้ามาเปิดผ่านบล็อกเชนชิบะที่เขาจะเปิดกว้างให้ทุกแพลตฟอร์มเข้ามาทำไมเปิดกว้างเพราะเขาต้องการให้บล็อกเชนใช้ประโยชน์ได้และนี่คือจุดประสงค์เขาคือต้องการเผาทุกนะเผาชิบะทุกธุรกรรมนั่นเองฉะนั้นนี่คือเหตุผลนะคะเพื่อนรองรับคือเปิดปุ๊บใครอยากมาก็มาฉันพร้อม ฉันพร้อมยอมรับนั่นเองนะคะเรามาดูต่อนี่ก็คือสิ่งที่นะคะ ในส่วนของทีมงาน Shiba Inu ก็มีการแบ่งปันเอกสารบางส่วนค่ะเพื่อนและเขาบอกว่าข่าวนี้อยู่ใน news ข่าวของ Telegram นะในส่วนของ Discuss ของ Shiba Inu ชิบะเรียมนั่นเองนะคะเพื่อนแต่ยังไม่เปิดเผยนะคะดิฉันก็ตามหัวหน้านักพัฒนาเช่นเดียวกันค่ะเขาก็บอกว่าให้ไปอ่าไป add และเข้าไปอยู่ในกลุ่มของชิบะเรียมนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เปิด อ่าต่อสาธารณชนเพราะอยู่ระหว่างอัปเดตส่วนท่านนี้ค่ะก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันค่ะในเรื่องของนะท่านนี้ก็เป็นผู้มีอิทธิพลค่ะเขาพูดถึงว่าชิบะค่ะถ้าคุณเข้าใจโปรเจกต์ของชิบะอย่างถ่องแท้คุณจะรู้ว่าชิบะสามารถที่จะไปถึงหนึ่งดอลลาร์จนถึงสิบดอลลาร์ ขออภัยหนึ่งดอลลาร์จนถึงสิบดอลลาร์ในอนาคตได้ เป็นสิ่งที่หลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเขาพูดอย่างนี้นะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนลองดูความแตกต่างนะคะเพื่อนโปรเจกต์ของเขาบล็อกเชนเขารองรับทุกธุรกรรมรองรับทุกโปรเจกต์ค่ะเพื่อนนะ dApp โปรเจกต์ไหนเข้ามาใช้ได้หมดนี่คือความต่างของชิบะกับ Dogecoin ค่ะนะ Dogecoin ไม่มีสิ่งนี้นะคะเพื่อนเพราะ Dogecoin นะยังไม่ได้มี layer ที่สองค่ะฉะนั้นเนี่ยข่าววงใน Dogecoin กำลังจะนะคะมี layer ที่สองเร็วๆนี้หรือไม่นะใครถืออยู่ก็รอจับตาดิฉันเองก็ถืออยู่นะคะนะดิฉันถือเหรียญมินหมดนะยกเว้นเหรียญนะถือเหรียญมินอยู่สองเหรียญเท่านั้นค่ะ Dogecoin กับชิบะค่ะนะฉะนั้นจับตาดูค่ะนะไม่ว่าจะ อ่า Dogecoin จะทำขึ้นมาแข่งกลัวว่าชิบะ <laughs> จะนำหน้าหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะนะ ข่าวนะมันก็ออกมานั่นเองว่า Dogecoin กำลังนะจะอาจจะมีในอนาคตนะคะเพื่อนใน layer ที่สองตามมานั่นเองชิบะค่ะก็รอนะคะติดตามต่อไปเพราะชิบะเนี่ยเหรียญ นะอุปทานของเหรียญมันค่อนข้างเยอะนั่นเองถึงห้าร้อยกว่าล้านล้านชิบะค่ะฉะนั้นเหตุผลหลักทำไมต้องเปิดกว้างให้นะแพลตฟอร์มแอปต่างๆเข้ามาทำธุรกรรมหรือมาเปิด dApp ผ่านชิบะได้หมดเลยเพราะเขาต้องการลดอุปทานชิบะนั่นเองนะคะและก็นะนี่ก็คือธุรกิจอย่างหนึ่งนะคะเพราะหากเราสังเกตดีๆ Shiba Inu เนี่ยเหมือนกับรูปธุรกิจค่ะมีจัดตั้งเป็นบริษัทมีนะผู้นำมีอะไรคล้ายๆบริษัทเลยนะคะเวลาก็ไปออกงานโชว์งานอย่างเช่นโชว์ชิบะเรียมอ่า Shiba Inu ค่ะเพื่อนก็ค่อนข้างใกล้เคียงจัดทำนะเหมือนนะองค์กรองค์กรหนึ่งนะคะหรือว่าบริษัทหนึ่งนะคะโดยที่คนเป็นเจ้าของบริษัทก็คือชุมชนชิบะนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ดิฉัน ก็นำมาแบ่งปันจากชุมชนชิบะค่ะว่าทุกธุรกรรมค่ะจะของชิบะเรียมจะเผาชิบะนั่นเองนะและเรากำลังพูดถึงหลายล้านล้าน ชิบะนะคะที่จะถูกเผานะและก็จะออกจากระบบนิเวศของชิบะค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เขาแบ่งปันจากนะคะนะ ข้อมูลของชิบะเลียมค่ะที่มีการประกาศตัวในเรื่องของในนะเรื่องเกี่ยวกับการ burn นั่นเองนะคะว่าการที่นะคะเขาเปิดรองรับทุกแพลตฟอร์มก็เพื่อวัตถุประสงค์ของการเผานะคะเพื่อนนี่ก็คือข่าวสารนะคะเรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้ก็แบ่งปันว่าชิบะเลียมจะเผาชิปนะคะ อของท่านนี้เขาจะนำเสนอสรุปมาว่า โปรเจกต์ต่างๆมีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่จะช่วยเผา Shiba Inu นะคะ หนึ่งค่ะก็โปรเจกต์ของ Shibarium จะรองรับ DApp แพลตฟอร์มต่างๆแพลตฟอร์ม DApp นะทุกแพลตฟอร์มจะต้องเข้าเงื่อนไขคือนะจะต้องเผา Shiba Inu นั่นเองก็คือต้องจ่ายค่าธรรมเนียมและก็เผาชิบะนี่คือนะ Shibarium จะช่วยเผา เหรียญชิปค่ะก็คือ Shiba Inu สองค่ะแมตาเวิร์สค่ะจะ burn ชิบะและก็โครงการบนนะ Shibarium ทุกโครงการก็จะ burn ชิบะค่ะนอกจากนี้ ShibaSwap ค่ะนะเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ก็ จะสร้างขึ้นมาเปลี่ยนมาเป็นแพลตฟอร์ม DEX คือแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนค่ะเพื่อนก็จะเผาชิบะทุกแพลตฟอร์มทุกธุรกรรมเช่นเดียวกันค่ะนะฉะนั้นก็จับตาดูต่อไปค่ะนี่ก็คือนะท่านนี้สรุปเรื่องการ burn การเผานั่นเองว่ามีอะไรที่จะเผาชิบะบ้างและเขาก็สรุปออกมานั่นเองประมาณสี่อย่างนะตัว Shibarium เองและก็ Metaverse และก็นะคะ โครงการอื่นๆของชิบะค่ะที่สร้างนะคะเผาทุกธุรกรรมแล้วก็ ShibaSwap ค่ะนะนี่ก็คือสิ่งที่แบ่งปันเรามาดูข่าวนี้ค่ะเกี่ยวกับปลาวาฬค่ะ <coughs> ช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะปลาวาฬเข้าเก็บค่ะเราจะเห็นว่าเมื่อ เมื่อจริงๆก็เวลาของอเมริกาเนี่ยแหละนะคะช่วงเวลาของอเมริกาแต่เป็นเมื่อวานนี้ของโซนเอเชียนะคะเพื่อนปลาวาฬเข้าไปเก็บชิบะค่ะอยู่ที่ประมาณนะคะนะเก็บชิบะอยู่ที่ประมาณนะคะสิบ สิบจุดแปดเก้า ล้านดอลลาร์ค่ะคิดเป็นเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านล้านชิบะค่ะช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือวันที่แปดนั่นเองนะคะ ข้อมูลนี้มาจากนะคะ กระเป๋าปลาวาฬอีทูเรียนนั่นเองนะคะปลาวาฬอีทูเรียนค่ะนะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มนะคะก็มีการติดตามข้อมูลบล็อกเชนของอีทูเรียนนั่นเองและมีข้อมูลการเคลื่อนไหวของปลาวาฬสะสม Shiba Inu ค่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านล้านค่ะหรือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ที นะคะซึ่งมีมูลค่าประมาณ สิบจุดแปดเก้า ล้านดอลลาร์ผ่านการทำธุรกรรมสองรายการในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา จากข้อมูลปลาวาฬการทำธุรกรรมไอ้ธุรกรรมครั้งแรกดำเนินการโดย K Water นะคะถ้าสะกดภาษาอังกฤษใดๆผิดต้องขออภัยนะคะซึ่งเป็นวาฬอีทูเรียนอันดับที่สองสามสองค่ะนะเข้าไปเก็บนะชิบะอยู่ที่ประมาณนะคะ แปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ billion นะคะคิดเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยจุดหกหนึ่ง ล้านดอลลาร์ค่ะนี่คือช่วงสิบชั่วโมง ที่ผ่านมาและหลังจากนั้นค่ะก็มีปลาวาฬอีกตัวหนึ่งนะคะปลาวาฬตัวเดิมอีกแล้วนะคะปลาวาฬที่ชื่อว่าบรูทวานศูนย์ศูนย์เจ็ดสามค่ะปลาวาฬตัวนี้เก็บเยอะมากค่ะเพื่อนดิฉันก็ติดตามมาตลอดนะคะเก็บทุกอาทิตย์ค่ะแต่สังเกตเขาจะเก็บเมื่อ นะราคาย่อค่ะไปแตะหนึ่งศูนย์ค่ะวันนี้ก็แตะหนึ่งศูนย์ค่ะเพื่อนนะย่อเมื่อไหร่เก็บย่อเมื่อไหร่ก็เก็บนะคะเขาเก็บไปที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ billion ค่ะนะเก็บค่อนข้างเยอะอยู่ใช้เงินประมาณ หนึ่งจุดสองแปด ล้านดอลลาร์ดิฉันคาดการณ์ว่าเขาน่าจะเป็นกองทุนหรือไม่สถาบันหรือไม่เพราะเก็บค่อนข้างเยอะค่ะนะมันไม่เปิดเผยชื่อนั่นเองเราเลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะนี่ก็คือข่าวปลาวาฬค่ะนะอ่านอกจากนี้ที่ผ่านมาเราจะรู้ว่ากระดานเทรดอย่างนะคะอ่า คริปโต ดอท คอม ค่ะก็ถือชิบะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดเก้าสาม ล้านล้านชิบะค่ะก็เคลื่อนไหวระหว่างกระเป๋าเงินอยู่นะคะเพื่อนย้ายไปย้ายมากันและก็ย้ายออกจากกระดานเทรดตัวเองด้วยและก็ย้ายไปที่กระเป๋าเงินนะคะเพื่อนนี่ก็คือข้อมูลค่ะฉะนั้นชิบะเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะความต้องการของชิบะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยการเปิดตัวชิบะเลียมนะคะ นะบูเบรนเบต้านะคะก็เป็นตัวที่ดึงนักลงทุนนั่นเองเข้ามาเพื่อเก็งกำไรนะคะเราจะเห็นได้จากนักลงทุนส่วนใหญ่เป็นปลาวาฬเข้ามาเก็บสะสมอย่างต่อเนื่องอย่างคนไทยเราก็มีกลุ่มนะคะเขาเก็บชิบะกันค่ะมีเป้าหมายกันคนละหนึ่งล้านนะอย่างน้อยค่ะหนึ่งล้าน หนึ่งร้อยล้านชิบะค่ะนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่มีการแบ่งปันกันนะคะและก็บอกดิฉันนะคะว่าอยู่มีกลุ่มนะกลุ่มเพื่อนๆประมาณ สี่พัน กว่าคนถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะ สี่พัน กว่าคนว่าถือกันอยู่ที่ประมาณขั้นต่ำหนึ่งร้อยล้านชิบะค่ะโอ้โหคนไทยเรานะคะถือขนาดนี้เชื่อว่าหากถือและรอตามเป้านะคะเพื่อนฝ่าฟันไปกับนะข่าวร้ายๆให้ได้นะถ้าเราชนะอารมณ์เราได้และถือตามเป้าค่ะเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนจะพลิกชีวิตและอาจจะเป็นครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยเราก็ได้ค่ะที่ลงทุนในตลาดค่ะและเราหอบเงินไปโชว์คนค่ะและไปแบ่งปันผู้คนกันค่ะนะไปช่วยโลกใบนี้ค่ะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปโชว์ ไปช่วยโลกใบนี้ค่ะและออกสื่อกันเลยเพื่อนๆออกสื่อโซเชียลมีเดียนะใครทำสำเร็จแล้วเพื่อนๆนะรวมกลุ่มกันเลยค่ะออกสื่อค่ะและเราก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญค่ะและก็โชว์สังคมค่ะนะความดีที่เราทำนั่นเองนะคะและมันส่งผลให้เราประสบความสำเร็จในการลงทุนค่ะเพื่อน ดิฉันเชื่อว่าหากเรายึดอยู่ในความดีเสมอความดีในที่นี้คืออารมณ์ความรู้สึกด้านบวกๆของเราค่ะมีสติเสมอมีสมาธิเสมอค่ะเราจะชนะตลาดได้และเป็นคนส่วนน้อย สามเปอร์เซ็นต์ ทำเงินก้อนใหญ่ค่ะเพื่อนฉะนั้นนะตามกันต่อไปค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่ตามดิฉันดิฉันเชื่อว่าจะทำกำไรก้อนใหญ่กันได้ทุกคนค่ะพลิกชีวิตไม่ต่ำกว่าหลักร้อยล้านค่ะนะเรามองไปหลักร้อยล้านค่ะนะหรือเพื่อนๆมองว่าเอาห้าสิบล้านก็ได้แล้วแต่ความประสงค์ของเพื่อนๆค่ะต้องการแบบไหนแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะนะเพราะแต่ละคนมีเป้าหมายนะความรวยความมั่งคั่งแตกต่างกันค่ะเพราะอารมณ์ความรู้สึกเราแตกต่างกันบางครั้งเนี่ยความมั่งคั่งเรายี่สิบล้านสิบล้านเราก็มั่งคั่งแล้วนะเพราะแต่ละคนใช้ชีวิตไม่เหมือนกันค่ะฉะนั้นเอาความชอบเราค่ะอารมณ์ของเราเป็นหลักค่ะวันนี้ก็มาแบบเก่าๆนะคะเพื่อนมาแบบเก่าๆค่ะนะเราไปดูข่าวต่อค่ะนะข่าวนี้พูดถึง Shiba Inu นะเรื่องการเผยแพร่เอกสารชิบะเลียมนั่นเองนะข่าวนี้ดิฉันก็นำไปแบ่งปันไปแล้วนะคะมาจากการทวิตแบ่งปันจากนะทีมงาน Shiba Inu นั่นเองนะตอนนี้ก็เอกสารเสร็จแล้วแต่ยังอยู่ระหว่างปรับแก้ไขอยู่นะคะเพื่อนก็เลยยังไม่ได้ออกเอกสารต่อสาธารณชนค่ะส่วนข่าวนี้ก็เป็นข่าวของชิบะอาร์มี่ค่ะก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันค่ะเอกสารเกี่ยวกับชิบะเลียมนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ระหว่างการตรวจทานค่ะนะซึ่งคาดการณ์ว่าเร็วๆนี้คงจะมีการเผยแพร่เอกสารนี้ต่อชุมชนต่อไปค่ะและเอกสารพวกนี้นะคะส่วนใหญ่ก็มุ่งเน้นบอกถึงหน้าที่ชิบะเลียมค่ะ กำนะอ่า ทำหน้าที่เป็นฐานสำหรับการพัฒนานะคะแอปพลิเคชันกระจายอำนาจก็คือ ดี แอป ที่ทำให้นักพัฒนามีนะแพลตฟอร์มที่ปลอดภัยโปร่งใสและประสิทธิภาพในการสร้างแอปพลิเคชันที่ใช้ในนะคะในบล็อกเชนนั่นเองอย่างเช่นนะคะเสนอเหรียญ ไอ ซี โอ Token ที่ไม่นะ เอ็น เอฟ ที นะคะนี่เขาก็ยกตัวอย่างนะเพื่อนเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะหลายล้านล้านถูกเผา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนื่องจากปลาวาฬเก็บซื้อนั่นเองนะคะพอปลาวาฬเก็บซื้อก็แน่นอนค่ะก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมค่ะก็มีประมาณนะคะการเผาช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ประมาณหนึ่งนะประมาณนะคะเพื่อนประมาณหก ประมาณ สามสิบหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคิดเป็นเหรียญก็ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านชิบะค่ะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะดิฉันคงไม่ได้ไปเจาะลึกเรื่องการเผานะคะเรามาดูข่าวนี้ค่ะชิบะอินุจะฟื้นตัวนะคะจากราคาดาวลงข่าวนะคะที่เป็นข่าวร้ายๆของชิบะเองที่พักตัวนานมากชิบะเนี่ยตอนนี้พักตัวสองอาทิตย์แล้วนะคะเพื่อน sideway ออกข้างนั่นเองไม่ได้วิ่งตามบิตคอยเลยบิตคอยวิ่งกระฉูดขึ้นนะคะนะชิบะไม่ได้วิ่งเลยค่ะอยู่ระหว่างหนึ่งหนึ่งกับ หนึ่งศูนย์อยู่นะคะเพื่อนเรามาดูค่ะในบทวิเคราะห์นี้เขาบอกว่าหลังจากการขาดทุนนะคะหมายความว่าราคาดาวลงของชิบะ sideway ออกข้างอย่างต่อเนื่องนะคะอาจเห็นการฟื้นตัวราคานะ ของชิบะจากปัจจัยนะบางอย่างบรรลุผลนะปัจจุบันชินะปัจจุบันเหรียญมินนะซื้อขายอยู่ที่หนึ่งศูนย์นะคะห้าหกนะคะสี่ตัวท้ายนะคะนะลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เหรียญมินได้เห็นแรงกดดันในการขายที่ค่อนข้างนะอ่าค่อนข้างแรงนะเพื่อนที่ผ่านมานะคะในขณะที่แสดงให้เห็นถึงความสมดุลของกิจกรรมการซื้อขายนะคะนี่ก็คือข้อมูลนะคะเราไปดูต่อนะคะอะไรที่สามารถขับเคลื่อนการพลิกกลับของชิบะนะจากข้อมูล CoinMarketCap ระบุว่าชิบะค่อนข้าง ต่ำเมื่อเร็วๆนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันไป ถึงราคา หนึ่งศูนย์ ก็คือมันดาวลงไปที่ หนึ่งศูนย์ และก็นิ่งที่ หนึ่งศูนย์ เลยนะคะ ซึ่งกำลังฟื้นขึ้นมาบางส่วนนะคะแต่ยังคงแสดงกราฟที่เกี่ยวข้องถึงกันนั้นหลายอย่าง อาจมองขึ้น นะอาจมองหาหนึ่งในเหรียญมินที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอุตสาหกรรมดังนั้นการกู้คืนราคาชิบะจะเข้ามาได้อย่างไรทุกอย่างเริ่มต้นด้วยตลาดโดยภาพรวมนั่นหมายความว่าตอนนี้ค่ะนะชิบะจะฟื้นตัวขึ้นก็อยู่ที่ภาพใหญ่ของตลาดด้วยนะคะนั่นคือข้อแรกค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมโดยรวมอาจทำให้เหรียญมินอาจเป็นเหรียญที่รักยังคงรักษาโมเมนตัมได้นะหมายความว่าชิบะอยู่ได้เพราะ ความชื่นชอบนะชุมชนชิบะนั่นเองที่ชื่นชอบและมีความเชื่อมั่นศรัทธาชิบะค่ะจะอยู่ได้ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาบอกค่ะนั่นก็หมายความว่าเป็นใน ชิบะจะเติบโตในเชิงบวก นะ เช่นนะบิตคอยน์ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจมหภาคนะประการที่สองค่ะนั่นคือข้อแรกนะภาพใหญ่ของเศรษฐกิจข้อที่สองชิบะอินุจะต้องขยายระบบนิเวศชิบะเหลี่ยมนี่คือเหตุผลที่สองนะคะก็คือปัจจัยภายในชิบะเองส่วนข้อแรกเป็นปัจจัยภายนอกค่ะนะฉะนั้นข้อสองปัจจัยภายในคือชิบะเหลี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอัปเดตที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับนะเพื่อนๆจะสังเกตชิบะเนี่ยนะกำลังซุ่มทำงานค่ะอย่างหนักค่ะทีมงานนักพัฒนาค่ะแม้จะมีข่าวลบๆมาก็เขาก็ไม่ได้สนใจนะคะเพื่อนเขาก็ทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะนะฉะนั้นนี่แหละอนาคตชิบะ เนื่องจากการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้เกิดผลเชิงบวกในระยะสั้นสุดท้ายเหมือนกับที่ทำกับชิบะทุกอย่างจะอยู่ที่อัตราการเผาไหม้ดังนั้นการเติบโต ของอัตราการเผาไหม้มักแสดงถึงการเติบโตของสินทรัพย์ดิจิตอลในระยะปานกลางดังนั้นการฟื้นตัวราคาระยะกลางและระยะสั้นอาจเป็นไปได้ด้วยความกระตือรือร้นของกองทัพชิบะที่รักษาศักยภาพระยะยาวนะคะสรุปง่ายๆค่ะชิบะเนี่ยพยายามที่จะมี อาจจะพยายามที่จะมีบล็อกเชนเป็นของตัวเองขยายบล็อกเชนและรองรับ ดีแอป ต่างๆและแพลตฟอร์มตัวเองโปรเจกต์ตัวเองเพื่ออะไร เพื่อลดอุปทานค่ะเพื่อนถ้าบล็อกเชนใช้ประโยชน์ได้แน่นอนค่ะมันก็ต้องมีค่าธรรมเนียมและก็มีการเผาตามมานั่นเองการที่จะเผาลดอุปทานได้บล็อกเชนต้องใช้ประโยชน์นะคะเพื่อนนี่คือหัวใจชิบะค่ะนอกจากนี้ค่ะข่าวที่สองค่ะชิบะค่ะจะไปสู่หนึ่ง เซนนะด้วยการเปิดตัวชิบะเลียมได้หรือไม่นะคะหนึ่งเซนนี้จะเกิดขึ้นกับชิบะได้หรือไม่นะคะเพื่อนเรามาดูการวิเคราะห์ของเขาค่ะความผันความฝันที่มีชีวิตและลมหายใจของนักลงทุนชิบะคือการได้เห็นโทเค็นที่พวกเขาชื่นชอบไปแตะหนึ่งเซนนะคะคือเป้าหมายสูงสุดที่สามารถเปลี่ยนเงินของพวกเขาและปลดล็อกชีวิตที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายและง่ายดายค่ะนะความฝันร้อยนะความฝันร้อยละหนึ่ง นั้นมีชีวิตและกำลังดำเนินการอยู่และนักลงทุนชิบะจะไม่หยุดพักจนกว่าจะถึงเหตุการณ์สำคัญพิเศษ ถ้าชิบะเป็นคนและถ้าแพทย์ตรวจการค้น กะตรวจ นะการเต้นของหัวใจมันจะเต้นหนึ่งเซนหนึ่งเซนนั่นคือปริศนาปริศนาของโทเค็นและนักลงทุนในขณะที่มีการพูดถึงวัตถุ วัตถุประสงค์ของหนึ่งเซนทุกวันนะคะแล้วชิบะจะถึงหนึ่งเซนเมื่อไหร่และอย่างไรต้องใช้เวลากี่ปีจึงจะไปถึงที่นั่นและอะไรจะทำให้ราคาราคาของมันสูงขึ้นมีคำถามหลายข้อที่ยังไม่ได้รับคำตอบในขณะนี้ทำให้นักลงทุนสับสนเกี่ยวกับโอกาสของธุรกิจจากนั้นชิบะเลียมก็มานั่นหมายความว่าเมื่อปีที่แล้ว สองสาม ปีที่แล้วนะนักลงทุนก็มองว่าชิบะจะมาหนึ่งเซนถือกันเพื่อเป้าหนึ่งเซนกันเพื่อนแต่ก็รอคอยว่ามันจะไปที่หนึ่งเซนได้อย่างไรเพราะมันมีอุปทานเยอะ หลังจากนั้นค่ะทีมนักพัฒนาก็คิดค้นคว้าหา ทางค่ะว่าจะไปหนึ่งเซนได้มันก็คือการลดอุปทานและการจะลดอุปทานมหาศาลได้มันจะต้องมีอะไรล่ะ นะมันก็ต้องมีบล็อกเชนใช้ประโยชน์บล็อกเชน ที่นะรองรับแพลตฟอร์ม ดีแอป ต่างๆค่ะที่จะช่วยเผานั่นเองนะคะฉะนั้นที่ไปที่มามาจากสิ่งนี้ค่ะนะก็ไปคิดนั่นเองว่าราคามันจะไปได้มากกว่าที่มันเป็นได้ ด้วยเหตุผลใดนะคะจะดึงนักลงทุนเข้ามาได้และก็เผานะคะเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์ค่ะและนอกจากนี้ค่ะนะชุมชนชิบะได้เห็นโครงการของบุคคลที่สามที่เริ่มการเผาเป็นประจำบุคคลที่สามได้แก่ชิบะเบิร์นค่ะนะ โคย่าโทเค็นองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่และอดีตนะโบรกเกอร์อิทูเลียอิทูเลียนเมนต์นะอิทูเลียนเมนต์ของนะอ่าของ หน่วยงานนี้ดิฉันก็ไม่รู้จักนะคะเพื่อนนะในขณะที่ การ burn เหล่านี้ยังคงที่แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยกำจัดโทเค็นหลายล้านล้านโทเค็นได้นะคะการเผาไหม้โดยเฉลี่ยของโครงการบุคคลที่สามทั้งหมดนี้แต่ละวันอยู่ที่นะประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านชิบะซึ่งถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินที่เสียนั่นเป็นเพียงการ burn มูลค่า สิบห้าถึงยี่สิบ นะ ประมาณดอลลาร์ในแต่ละวันซึ่งก็